อุ๊ย อืม บังหน้าด้วยของวิซี่ <laughs> ตำซั่ว อืม ว่าแล้ว ผักขาค่ะชะอมค่ะผักขาหรือว่ายอดชะอมค่ะ มันมีแค่นี้ค่ะ มันอึดมันอยากค่ะมันหน้าแล้ง แม่ม ลืมพี่น้อง ลืมใส่ไหมเอาไหม อืมเอาโหลดไม่ต้องเอาไม้หรอกน้าหญิง <laughs> เรียวๆไปเลยค่ะ กินไข่ให้ผู้ชายเห็นความแซ่บของเราก่อนนะจ๊ะ อืม อืม เป็นสีสลวดประจางามากินน้ำลูกสะใภ้จ้ะ อืม อืม ไก่ร้อนๆเลยค่ะมีมะแตงของชอบหนูด้วยนะจ๊ะ <laughs> ตัวนี้เราไม่ชอบ อืมกินแบบนี้ไปเลย <laughs> ตะปอบกับย่านค่ะ อืม ใส่ ซดบักเขือเทศเพื่อผิวที่ดี น้ำ หิวข้าวพี่น้องจ๋า กินน้ำเมนูเลยจ้า กินแต่บักหุ่งใส่ซอสบ่เป็นดอกห้าใส่มือนี่แหละแม่ แซ่บๆไปด้วยกันเลยนะจ๊ะ <laughs> อุ๊ยทำไมเราดูสุดรวดจังเลยวะวันเนี้ย <laughs> เอ้า อืม อืม ฮ้อน โคตรสุดเลยค่ะ กินตุ่มพี่ตุ่มน้องเว้ย มันแซ่บคือหยังตัวจ้าพี่น้องจ๋า คอไก่ ทำมาถาดบักไงพี่น้องจ้าสิกินเบิดบ่เบิดดอก ยั่วแม่แม่ก่อน ยั่วหญิงหญิงก่อน แซ่บไปนำกันค่ะ ผู้ใดบ่มักผักชะอมก็บ่ต้องกิน ขึ้นอยู่แต่ แต่ละบุคคลค่ะ ไม่ชอบไม่เหมือนกัน แซ่บจนเหี้ยแตก กินไก่เบิดเครื่องตัว มองนี่กระแสอยู่ดิพี่น้อง ตอนมันแข็ง หนูไม่ชอบ <laughs> ตรงๆเลยค่ะ ผักขาคือแซ่บแล้ว ยอดหลุบอวบ ถูกฝนไหม แซ่บ โอ้ยกับมันไงเนาะ สุดอยู่ ตำที่ดีใส่บักถั่วด้วยค่ะ น้ำปลาแดกนัวมาก พาเล่ม พูดเลยมาจามให้เขาเถอะ อืม ไก่เขาคือแซ่บมากอ่ะ หนูกินพอหอมปากหอมคอ เหลือตั้งแต่แบบพริกกับอันนี้พี่น้อง เดี๋ยวหนูจะไปเล่มเด้อค่ะน้ำใบแลนี่ตามด้วยน้ำอีปูค่ะน้ำปลาแดกใส่น้ำปลาแดกของเอืออีหล่าพากิน เอืออีหล่าพากินเป็นคน ตำมาให้พร้อม เพราะว่าเรากำลังสิเปิดร้านพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย จะไปถึงตัวไหนมากกันหัวจังเสียผู้บ้าว่าเธอได้กี่เป๊กแล้วเราวันเนี้ย <laughs> เธอไม่มันไม่จำเป็นต้องว่าได้กี่เป๊กหรอกเพราะว่าเราเป็นคนอารมณ์ดี <laughs> นั่นแหละแม่ ถือว่าไปหรือว่าแม่นเนี่ยให้ไป เล่มก่อนอีกก่อนแสบไหม คือปากว่าครับมึง แล้วพี่น้อง เอาเป็นว่า พบกับลุงคลิปหน้าด้วยจ้ะ คลิปนี้มากินแซ่บๆกินนัวให้แม่ดู อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ ฝากคนละไลค์คนละแชร์คนละคอมเมนต์พูดคุยกับหนูได้ ชวนผู้บ่าว กระทักมาหาได้ด้วยจ้า สามทางไหนมีไอตาหวานใจ ถ้าฉันมีไอตาหวานใจแล้วก็จะหาว่าฉันไม่ตอบนะ <laughs> นั่นแหละซ้ำฉันบ่มีกระทักมาโหลดเฮ้อก็เล่นโตไรทอห้องขาโดนแล้วนี่เนี่ย <laughs> นะคะพี่น้องนั่นแหละจ้าแม่แม่เด้อจ้าจะแซ่บๆมึงว่าเป็นน้ำหนูเด้อพี่น้องนั่นแหละแซ่บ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 อีดีพี่น้องจ้าพบกับหนูคลิปหน้าจากคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า